สบายดีพี่น้องสบายดีสู่สุคนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง มาดำนานำกันพี่น้องยาม เช้าๆแต่ว่าแดด
แดดแต่เช้าแต่เนาะ
แม่นแล้วก็ดำนากับ พ่อกระเทย ดำนามือละห้าสิบมัดพี่น้อง
เออ แบบเอาแบบพอเพียง
เอาบ่บ่อยากพอเพียงบ่ได้นี่มันอยากหน่อยโพด
บ่เวิร์กหน่อยว่าเนาะ
นี่พอเพียง
เนาะเขามื้อละร้อยแค่นี้เนาะ
แม่นพอเพียงอะนะ อันนี้บ่อยากพอเพียงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอึดน้ำพี่น้องเอ้ยมึงดู นี่ก็ได้ครึ่งงานเนี่ยเอ้ยได้งานหนึงเนาะ
อย่างเงี้ยนึง
ครึ่งให้ให้นี่มีสองงาน เคยหลาเพิ่นก็บิดรถมา ดำหน้าซอยมื้อนี้ ได้ครึ่งหนึงพี่น้องพายเฮามื้อนี้
อีกเครื่องจักมือได้สิได้ดำเนาะลุง
จากมือใดละบ่าวเอ้ย โพดโพ
ไทย
อืมมันฝนตกมามื้อแลงก็ยังไค
จ้าเจ้านะครับแบบว่าคันฝนตกมาลีรอมีน้ำนะพร้อมดำแล้ว
พร้อมแล้วได้บ่าว
พร้อมเลยบ่
อ่ะ
โอ้ยตกมาโลดคนเอ้ย
<laughs> ตะกี้ยังว่าอันย่านได้ถาเพราะ
โอ้ มีพร้อมดำแล้ว
พร้อมดำพร้อมดำพร้อมลงมือแล้ว
พร้อมลงมือเนาะ ให้มาเจียวกับปู
อยากได้บ่
บ่คือแบบป้าเราว่าเจียวกับปูไปใส่ปลาเด็ก
อืมมันสิเก็บไปใส่เพิ่น เก็บเพิ่นนะกระปูป้านุ่ยว่าอยากได้ไอ้ไปใส่ปลาแดกบ่ อันนี้ก็ได้ปลาตัวนึง เดี๋ยวขอหน่อยตัวนึง เคยหล่าเพิ่นอันคุบเอาเมื่อกี้เนี่ย อยู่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  เอื้ออยากได้หลายบ่กระปูนะเห็นแล้วเก็บมาใส่คุเด้อ ป่าดอนก็มาดำซอยคือเก้ามื้อนี่ก็ได้ อือ
ลูกกับพ่อแกกัน
เจ้าได้ดำจังให้เสมอฝนตกนะปะ
หลานเลยให้เดียว แต่จะให้ก็งี้แหละ
อืม
รดน้ำ
อืม ได้ให้ไงเติบเราแคมน้องนะวะปะ
อืม
อืม
สวัสดีพี่น้อง
ป้านุ้ยก็มา
มา เจ้าก็ สบายดีพี่น้อง
ดำนาซอยน้องชาย
นะซอยน้องซ้ายพี่น้องเลย
เขามาจอบเบิ่งแต่เช้าๆพุ่นว่าซั่นแต่น้องบ่ทันได้มาพุ่น
มาจอบน้องซ้ายเช้านี่
บ้านก็มา
ไปยัง ฮะ วันนี้นะบริมาวันนี้มันมาจ้องมาซ้ำมาแต่ผู้เฒ่านี่ เออ เพราะเขามาทำลูกค้าแล้วว่าวัน
อืม
แต่บริษัทมาจ้องเบิ้ง
กินข้าวเรื่อย
กินแล้ว กินจะจำปลาร้าพี่น้อง
โอ้ย
ปิ้งไก่น้ำ
ปิดตาซีอัน รวยไว้แท้ จ้ำปลาแดกปลาดุยวะ
รักษาหุ่น
<laughs> อันกินกับเนี่ยกินดีแล้วเจ้าหน่อยอันสิกินข้าวลายวะ
เออ
แดดแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ได้หกที่ตกพี่น้อง
จักจังใดฝนผ่าก็ได้ ได้เครื่องให้เนาะโอ้ย สองเดือนสิสิแล้วก็เคยหลาว่าแล้วคะแนนนี้ <laughs> สงสัยสองเดือน
สองเดือนบัดบาสามสี่มื้อก็ได้ดำ
อืม บ่าสามสี่มื้อจังได้ดำ
ดำสมุนไพรอยู่
อืม ไปมามันก็สิบ่แล้วซะแล้วเดี๋ยวนี้
แค่เดือนออกมา เนาะ เดือนแปด
ปีที่แล้วเราได้ดำรวดเดียวด้วยเนาะแถวนี้เนาะ ดำรวดเดียวเลยคือเนาะพวก
คือไรกับเพื่อนไม่แบบนี้เนี่ย
ฮะ จูบ บุญเลี้ยว ปาสิได้จูบ น้องชิโน่มันดำซอยนะพี่เลี้ยวนี่
เดี๋ยวให้นี่นะ
อ่า
ที่ได้แต่จูเอาจากปลาหมูมาจู
หรือว่าดำแต่ให้นี่บ่ปีแล้วนี่นะตอนจูบนะโอ้ยแม่นแล้วดำแต่ให้นี่แล้ว
จากปลาหมูนี่
เออซุมเฮาดำปีแล้วนี่ให้เดียวนี่แล้วได้จูบจากพะโมมาจูบกับให้อันนี้ ไผกุกเลี้ยงดำก้อนหมู่เด้ แล้วก็บานนี้พอดีพ้นมากกับน้องซิโน่มาดำซอยเด้แถวไหนานะ จากประโมมาจูบมีแต่ให้นี่แล้วกับให้อันลุ่มไผกุกเลี้ยงหัน สู้ปีพี่น้องเอ้ยได้ดูดนะ ดูดก็ดูดน้ำลายก็บ่ว่าดอกบ่งิดบ่ง้อดอก
เนี่ยน้องตักนี่มันอยู่ปะ เออ
ดูดพอดูดบ่มีน้ำนี่ติแนวของอุกหลาย แนวเนี่ยมันก็อุกแล้ว เขาน้ำซ้ำป่ามันก็บ่ค่อยงามเลยพี่น้องเอ้ยผู้ดำก้อนก็ได้ ผู้ดำน้ำลังนี่ก็ได้ขัวได้จืนเอาก็บ่งามคือกันแหละเขาก็ได้
โอ้ได้โลกาแม่นี่
อืมแล้วหญ้าลูกง่าย
เออ
ต่างแต่ว่ามันมีหญ้าปืนเอา
หาไปได้
เสียดายมันงาม อันนี้มันง่ายกะงาม
กะงามเนาะ
อันทั้งงานหญ้าทั้งหยาบบ่ไหว
ไว้เนาะ
ขี้เมฆก็แจ่มเลยมื้อนี้บ่มีขี้เมฆก้นใหญ่เลยมีแต่ขี้เมฆน้อยๆ เมฆน้อยๆบังแดดก็บ่ห่มแล้วก็ได้นี่
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยดำนาพง
สู้ๆสู้ๆพี่น้องวะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกกำลังแรงใจเนาะ พี่น้องก็ส่งใจมาซอยพี่น้องระวังหัวต่ำอันรถเด้อข้างหลังมาแต่ถอย <laughs> อย่าดำไปใกล้แล้วเด้อ
เออ
ผลักตีนจะไปจักหน่อยแล้วก็อย่ารถ
อืม
บัดเฮาโง่มันสิยากบัดเฮาไถอัน ซุ่มเทิงนี่นะ มันสิโง่ยาก เดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปแล้วเฮาก็สิลงไปติดตั้งจักรพู้นแหละอยู่หนองพู้นแหละดูดมาใส่ให้ อันไหนอีกให้หนึ่ง จักสีดำ
ยอมดำว่าครับ
ฮะ
ยอมจ้ะยอม
ยอมดำอยู่โอ้ย
เริ่มยาก
บ่อยากคักปานใด
ยอดไม่แล้วยอมดำเอา
เอางัวออกหน้าซะบ่ป้าเมื่อวานนี่นะ
อืม
ผูก
อืม
ผูกอยู่หน้าพู
เจ้า
ง่ายแท้
ออกไปจอบช่องเบิ่งเจ้า
เออ
เจ้าบอกว่าหมดแล้วไม่ยากเลยไม่ยาก
ออกตามทางเมื่อบ้านเฮาบ่บอก
อืมกบกง่ายเด้อ
อืม
คนเขาก็ปลูกอ่ะ
ยามมื้อแลงน่ะผูกไว้บ่
อืม
ไม่เฒ่าคันเห็นกระปุกเก็บให้ข่อยเด้อ
โอ้
โอ้ย
ย่านแต่ฝนตกมาแล้ววันเที่ยงวันก็ย่านบ่เบิดกันแล้วล่ะ ฝนตกคือเอาไปเฮ็ด นาบ่อนมันทุก
งัวเราก็อันผูกไว้อยู่หั่นบ่ มีหญ้าอยู่ซะป้า
นี่อยู่ได้ทางลุ่มพู้
นี่พอได้เล็มอยู่ซะ
น้ำก็บ่ได้อึดแต่พายเรา
อืม สบายแหละ
ล่ามไว้ท้องแม่นะ
แมวแมว
ล่ามเชือกไว้
อย่าหาคนรอเด้อ อ้ายเอ้ยมะม่วงอ้ายยังเป็นอยู่
เป็นอยู่
อยากเด้
แต่ว่าปีหน้าแล้วมันสิออกดอกออกหมากก็ได้
อ้าวแน่นอนบ่อ้าย
ว่าอยู่แล้วก็เป็นนั่นแล้วแต่ละปีก็ได้
เดี๋ยวเช้ากันยังพี่ เช้ากันยัง
ยังมันจะไปขี่ห้องน้ำแล้วกูอีกกูก็ปุ๊บนิดไว้อีกกูก็ อดไว้สักก่อนเที่ยงวันนั้น
อยากกินอบไก่เด้
ว่าอยากก็
หาไก่มา
คงประมาณนั้นแหละ
<laughs>
โอ้ย นั่นละ
ลูกพี่บัวไลพี่น้องเอ้ยสายาไก่ใต้น้ำนี่แหละไก่ใต้น้ำพันปี ของเพิ่นนี่แหละเอามาให้กินนะ <laughs> ไก่ไก่ไก่พันปีเลย
แม่ก็ต้องดับนี่บ่
อืม
อืม คนอ้วนนั่นค่ะ
ดาบน้อยนึงเราก็ได้ แถวหนาลีแล้วหั่นแหละหนาต้อนแล้วหั่นแหละ มายิบมายับมายิบมายับมามือ
เอา
ขึ้นนี่ก็ได้ บ่พอแห้ง
เออเอาไว้ให้แน่ไอ้
ไก่จอมันแหละนะ ในเฮือนนะคันเจ้าอยากได้ ยังอยู่
ยังบ่ครับ
เออต้นมันนะ ต่อยเอายังได้อยู่หักบ่หลายดอก
บ่อยบ่อยากได้หลายดอก มากนี่ละคันดิบแห้งกะคัก
นี่แล้วละ
อยาก
อยากกินสมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง
อยากกินบักดิบ เออ
ว่าทุกผู้ทุกคนสมองสุบอน ที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม
บ่ได้ไปลกกาให้เราเนาะ เอาม่วงแล้ว ลกกาบักม่วง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ จังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี